ปะ เสียดายว่ะ
คือ
ตอนแรกสวยแล้วนะ
อะไรวะ หิวของหวานแล้วคือ
เออหัวบ้านคนไหน เล่น airdrop เสร็จแล้วมาเบลล่างข้างชั้นบนสุดนะ มันไม่วุ่นวาย
ตลกอ่ะ
คือน้ำมันเฮียเขาแจกของเรียบร้อยแล้วอ่ะ แจกของกันอยู่ในเรเบลล่าง
โอ้โห เฮ้ยที่มันชนได้นะรถกระเด็นเลย
อ๋อหนุ่มหน้าสามเอ็ดที่พี่ตอนบอก ก็เลยใส่หน้ากากตลอดเวลา เพราะว่าไม่อยากให้เห็นหน้าสามเอ็ด นี่
เล้ง ได้เล้งเทคโอเวอร์แล้วนะ
สภาเรียกอะในทวิตอะ
ตามนั้นละค่ะ อะไรนะ
ในทวิต
เชิญตัวแทนแก๊งไปอ่ะ ที่สภา
โอเค โอเค โอเค
มีกล่องซ่อมไหมเนี่ย
ไป
ไปด้วย
ยิน
พวกเราไป พากัน บอกแม่ไม่รู้ซ่าสักห้าทุ่มครึ่งได้ปะวะ
เอออยากให้พี่ดิ้งเล่นอ่ะเราจะขาดพุดดิ้งแบดดี้ไม่ได้นะ
<laughs>
บอกว่าเลทไง
ตัวตึงวงไฟอ่ะ มาหนูขับให้ไปพาใช่ปะ หนูขับให้มามาขึ้นมาเร็ว เกือบ
แม่หนูบอกหนูบอกแม่ไม่รู้ทราบแล้วนะห้าทุ่มครึ่งถ้าอย่างนั้นแม่ต้องไปด้วยกินเลี่ยนอ่ะ
ได้เดี๋ยวไป
อืม
คือห้าทุ่มครึ่งมันจะเสร็จหรือเปล่าก็น่าจะเสร็จนะ
นี่ว่า นี่นี่ว่าเสร็จเพราะว่าสามไฟเอง
ขอโทษครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรค่ะอะไม่เป็นไรค่ะ
ก็นั่นแหละตามนั้นอืมก็ก็ก็น่าจะเสร็จทันแหละเออ
ตามนั้น
ไม่ไม่ว่าหน้าไหนก็หล่อของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ
แบบคิดถึงเมืองเวทเหมือนกันกินได้ข้าวนานละ
ถูก เกิดอะไรขึ้นคะ
มามี สวัสดีค่ะที่จะมีจังเลยหายหัวเอ้ยหายหน้าไปตั้งสามสี่ห้าวันน่ะ
แล้วเนาะ
คิดถึงจังเลยค่ะมามี
สภาเรียกทำอะไรอ่ะเกล
ไม่รู้ค่ะมีลองถามเขา
พี่
พี่ปุ๊กเลี้ยง
ได้ครับ
แทนอ่ะเขาจะทำรูปให้
อ๋อ
อะไรนะฮะพี่ขออีกทีได้ไหม
ไฟตัวละครนี้เหรอคะ
อ๋อ
ไฟตัวละครแล้วทำรูปให้
อ๋อได้งั้นส่งให้ได้ครับ
มีต้องเอาคนที่อยู่ที่นี่เหรอ
ไม่จริงไง
เออ
หมายถึงว่าไฟตัวละครอะไรวะไฟตัวละครใครอ่ะมันหมดเลยเหรอ
เมื่อกี้แก๊งอะไรนะ เอ็น
ทั้งหมดเลยเหรอ
บี เอ
ใช่
พี่ชีได้ยินปะ
จะเอาไปทำรูป
แล้วทำไมเขาไม่ทักข้อความมาเองเนี่ยฮะ เน็ตหมดเหรอ
เอ่อทั้งคู่ครับขออนุญาตครับ
เมื่อกี้ใครเรียกพี่นะแป๊บนึงนะ
ผมอยากได้ ไฟล์ตัวละครของหัวแก๊งกับกับอีกสักสองคนก็คือแก๊งไฟล์ละสามคนอ่ะหรือว่าถ้าไม่มีจริงเดี๋ยวขอถ่ายด่วนตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวปั้น
โอเค
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเร็วใครก็ได้สามคน
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
พูดอ่ะเมื่อกี้
ใครมาก
พูดแบบนี้ได้ไงหนุ่มๆพี่ฟ้าใสก็หาย
เลยใครก็ได้ได้หมด
ของพี่ตุ้ยเหรอ
เกียวเคียวเลยใครก็ได้ได้หมด
งั้นเดี๋ยวกูเอาไปทำให้ก็ได้ตอนนี้เลย
เกียวเคลียร์นะส่งใน ticket ใช่ไหมคะพี่
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาทางนี้นะครับตามมาทางนี้นะครับ
อะไร
นี่ไงเนี่ยเอาม้าม้าพี่ดิ้งมิเกลเนี่ย
มา มาครับมาครับมาครับมาเลยครับ
สามคน
เหมือนกันแต่ใครก็ได้หยิน
ใช่เหมือนไม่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 เอาม้ามิเกลพี่ดิ้งอยู่นะเลย เมื่อแม่กลับมาก็จะเป็นประการชนีใช่ไหม
ฮัลโหลเพื่อนๆมาตรงนี้เร็ว
ไป Dimension สองได้ไหม
อยู่ไหน
Dimension สองครับ
พี่ ออมพี่ออมกับกับพี่เชอเลยหนูน่าจะอยู่ยาว
บ้านอยู่ไหน
ชั้นบนนะหัวหัวบ้าน บ้านเขียวเอาไปแล้ว
บ้านเขียวเดี๋ยวมาเซตมาเซตที่เชอนะ ว่างตอนไหนอ่ะ
เกลมาแนวสอง
อะไรนะคะ
เก็บได้แค่
มิเกลแนวสองมิเกลมัว
โอเคค่ะ
อันนี้บีบี
เขาทำรูปให้ด้วยน่ารักจัง
ค่ะ มีหัวบ้านบ้านไหนไม่อยู่ไหม recheck กันหน่อย
ฮัลโหลครับหยินนะอันนี้มีเรื่องอะไรกันครับ
ไม่ตีกระชับมิตรเฉยๆเฉย
โอ้ลั่นแล้วเหรอครับกี่โมงครับเดี๋ยวไปดู
เอ่อกี่โมงอะหลังหลังเรียหลังเรีย
อ๋ออุ้ยกระชับมิตรด้วยเหรอ
ใช่สี่
โอเคครับรอรอดูนะขอแบบโหดๆ clean ๆโอเคไหม
ได้เลยตีกับไดมอนด์เฮด
เพราะว่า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 เป็นแก๊งหญิง rank หนึ่ง FiveM อ่ะมันก็ต้องของจริงอยู่แล้วถูกไหม
ไม่ใช่
โดยเฉพาะหยินหยางนะครับ
ใช่เปล่า
ไม่มีใครทักมาเลย
รู้รู้อยู่แล้วเดี๋ยว
ถ้าถ้าชนะขอแมวขอแมวได้ไหม
โอ้ยอันนี้แมวเซาอันเนี้ย
ชมมาเซ็ตของด้วยนะ
ไม่เป็นไรเอาเอานี่เลยหมาม้าพี่ดิ้งมิเกลเลยไม่เป็นไร
เกลมันยังไม่มาเลยเนี่ย
เบลล่างเลยใครอยู่บ้านชม
ครับเจอกันครับ
ของไดมอนด์เฮด
ถ้าถ้าชนะขอแมวตรง
แมวเซาอันเนี้ยไม่เอาแมวเซาไว้ตื่นมาเจอกันไง
ไฟเหรอ
น้อยละ
โอ้แมวแมวตัวนี้มันหานี่มันแบบกว่าฉันจะได้มาฉันจับมันยากมากนะ
เค
ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บใจทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เค
เพราะว่า
น้อยละ
มันหามายาก
น้อยละ
ยังไงก็
เดี๋ยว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 ถามเดี๋ยวเดี๋ยวถามคนเติมอันนี้ให้ก็ได้มะเขือเขาน่าจะให้อยู่
กำลังไปกำลังไป
เขื่อให้จริงเปล่า
ถามให้
คนคนนี้คนเดียวใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้เฟมิน่าปะ
ปั้นแล้วก็อีกสองคน
ใช่ปะคนนะข้างหลังน่ะ
ใช่เหรอ
อะไรเป็นอะไรมึง
อันนี้
เหี้ย
ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้อยู่แก๊งอะไรครับ
สตาร์ครับ
ฮัลโหลอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
มึงเป็นอะไรไอ้เฉิน
สวัสดีค่ะพี่สาว
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ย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 
นี่ครับผม
คนใช่ไหมหรือ
พี่สาวชื่ออะไรคะ
เอาเสียงแล้วรออีกเสียง
อะไรนะครับ
ขาดอีกคนนึงเนาะ
พี่สาวชื่ออะไรครับผม
ชื่อชีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของของเราอีกคนนึงใคร
สวยละสวยละไม่เกี่ยวนะแต่เฟแต่คนนี้เฟมิน่านะคนนี้เฟมิน่านะ
ใช่เหรอเฟมิน่าเหรอ
ใช่ใช่ลอง
ไม่มาเล่น airdrop เหรอคะ
ท่านอย่าย้ายที่อีกนะ
ไม่ย้ายค่ะไม่ย้ายแบบจนมากเลยขอโทษนะ มันมันวุ่นวายมากมี story ไง
ท่านจ่าท่านเตรียมไอติมไว้ให้เขาแล้วใช่ไหมครับพูดถูกใช่ไหม
คืออะไรคะเนี่ย
ไหนอ่ะ
คืออะไรคะ
อ้าวก็เขาขอไอติมท่านไง ท่านเตรียมไว้ให้เขาแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ก็ใช่ไง ใช่ค่ะใช่ใช่มีจริงๆจริงๆเตรียมไว้เป็นอาทิตย์เล่าแต่ว่าแค่ไม่ให้เองไง
โอ้ท่านเตรียมไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ได้จากเขากำลังไปนะแล้วอย่าย้ายที่อีกนะ ท่านหญิง ถ้าขอเลย
ทำไมอะคะ
ชั้นต่ำนั้นว่าคุณด้วยอ่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ